รู้ด้วยจะไปซื้อหา เอ้ยอัดคลิปได้หรือเปล่านี่
ฮะ
อัดคลิปได้หรือเปล่า
อัดเหรอก็เนี่ยกำลังอัดเนี่ย อ่า ท่านนี้คือ <laughs> แม่โคตูมาเท่ครับ โอ้โห โคตรเท่ครับมาดูข้างนี้ครับ ผู้ใดนอวิ่งอ้าวเฮ้ยไม่เป็นหมัดผม ให้ใจสิครับว่าบุรุษผู้นี้คือใคร อ่าบิดมีการบิดแขนนิดหน่อยนะครับ ทายกันเล่นๆครับว่าบุรุษผู้นี้คือใครนะครับ เมื่อกี้คือคุณโรมานพนะครับ หรือ พี ไอ นั่นเอง
แต่แม่จริงจัง เนี่ยไปเที่ยวมองถนัดด้วย
โอ้โห ขนาดใส่หน้ากากใส่ชุดคอสเพลย์เล่นนะครับยังเมฟขนาดนี้นะครับ
ถ้าถอดละ
โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับแล้วไก่เล่นอีกต่างหากครับ โอ้เสียดายภาพไม่ค่อยชัดครับ
อาลีบาบา
ไป มีการถูอีกแล้วครับ แคบแว่นอีกสิ ถูได้แฮเว่น โอ้ย เอ๊ะมันจะมีแปะแปะอะไรนี่ เออ เป็นเป็นไงครับคุณไอครับ คนหนึ่งแขนเสื้อคนหนึ่งปัญหาด้านการมองเห็นนะครับ
ว่าอยู่ในวันนี้ร้านมันสว่างสว่าง
โอ้โห กดแบบจงใจเสก Beyond the Future มาก ๆ เลยครับ เอาเก็บก็ได้นะ เก็บออกจากมันนะ อ้าว ลืมข้างบนซะงั้น ลืมข้างบนซะงั้น เออ อ้าวเออ ฮ่าฮ่าฮ่าเช็คกับรูตีน โอ้โหมิกระจายครับ ดูเลือดครับ เลือดหายไปไหนครับ โอ้ ปิดไฟมืดตื้อๆเลยครับ ให้ทายสิครับว่าตอนนี้กี่ทุ่ม
ห้าโมงครับ
ดูเวลาดีกว่านะครับ จะห้าทุ่มแล้ว ปกติเซ็นทรัลปิดสี่ทุ่มนะครับ แต่อันนี้มันวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ ใช่ครับพรุ่งนี้สามสิบสองถุย
เอ๊รอด
เลือดหายไปไหนครับ
มองไม่เห็น
ผมว่าคุณไม่น่าใช่แขนเสื้อแล้วครับ แขนเสื้อคุณออกจากมิดชิดขนาดนี้ อ่า เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ มาดูทางนี้ครับ โอ้โห แอบ ครับ ดูผู้ชมครับ เยอะมากครับ อันนี้ อันนี้คอสตูมของท่านโรมันโนฟครับ โอ้โห วัดเดอ เอาละถ่ายเสร็จมาถ่ายตรงนี้ต่อ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
ไหนไหน
จูนนะครับ อ่าทายครับว่าเขาคือใคร เออไปแล้ว มาดูทางนี้ครับ โอ้โห ลดลดเรื่อยๆนะครับ อ้าว โอ้ยกำลังจะผ่านแล้วเชียว ไม่น่าเลย
จะบอกว่าเหมือนใส่เอฟเฟกต์ไปบวก fade in คูณสองบวกบวก fade out ด้วย
<laughs> อ่า นึกนึกภาพออกหรือยังครับว่าเขาคือใคร ฟังจากเสียงเมื่อกี้นี้ <laughs> อ้าวเหลือห้านาที อ้าวใช้หน้าออกมาแล้ว เขาก็คือจุดจุดจุดไปละ